รู้เท่าทันป้องกันได้ ตรวจพบรักษาไว ปลอดภัยจากมะเร็ง Quick Win หนึ่งร้อย วัน ฉีดวัคซีน เอช พี วี ฟรี หนึ่ง ล้านโดส
ไม่รู้มาก่อนเลยว่ามะเร็งมีวัคซีนป้องกันด้วย
ตอนนี้ลูกเป็นสาวแล้ว ถ้ารัฐมีวัคซีนฟรีให้ก็ดีเลยค่ะ เพราะค่าวัคซีนเนี่ยแพงมาก
อายุ ยี่สิบ ปีก็ยังฉีดได้ใช่ไหมคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ
ผู้หญิงไทยป่วยด้วยโรคมะเร็งปากมดลูกมากเป็นอันดับสามของประเทศ พบผู้ป่วยรายใหม่ เก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด รายต่อปี และมีผู้เสียชีวิตมากถึง สี่พันเจ็ดร้อยห้า รายต่อปี ซึ่งมีสาเหตุมาจากการติดเชื้อ เอช พี วี มะเร็งปากมดลูกเป็นโรคที่ป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัส เอช พี วี แต่มีคนจำนวนไม่น้อยที่ยังไม่ได้ฉีด หรืออาจเข้าไม่ถึงบริการนี้ และเพื่อเป็นการลดป่วย ลดตายจากโรคมะเร็งปากมดลูกในอนาคต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว จึงได้ประกาศนโยบาย Quick Win หนึ่งร้อย วัน หนึ่ง ล้านโดส ฉีดวัคซีน เอช พี วี ให้ผู้หญิงอายุ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปี พร้อมส่งเสริมการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก
รัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุขเล็งเห็นความสำคัญในการปกป้องสุขภาพสตรีไทยให้ปลอดภัยจากมะเร็งปากมดลูกจึงมีนโยบายฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกหรือวัคซีน เอช พี วี จำนวนหนึ่งล้านเข็มภายในหนึ่งร้อยวันให้กับหญิงกลุ่มเป้าหมายอายุ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปี
จากงานวิจัยการฉีดวัคซีน เอช พี วี ในผู้หญิงวัย สิบเอ็ดถึงสิบสาม ปีในประเทศอังกฤษ และติดตามเพื่อตรวจคัดกรองทุกๆ สาม ปีพบว่าหลังจากผ่านไป สิบ ปี วัคซีน เอช พี วี ช่วยลดจำนวนผู้ป่วยโรคมะเร็งปากมดลูกได้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยการฉีดวัคซีน เอช พี วี จะเป็น สอง รูปแบบคือ ฉีดที่โรงเรียนสำหรับเด็ก ป ห้า ถึง ม หก และฉีดที่หน่วยบริการสำหรับผู้หญิงอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี รวมถึงผู้ที่อยู่นอกระบบการศึกษา พร้อมการเสริมสร้างให้ทุกคนมีความรู้เท่าทันว่ามะเร็งปากมดลูกป้องกันได้หากตรวจพบและรักษาไว ด้วยความร่วมมือในการจัดหาวัคซีน โดยกระทรวงสาธารณสุข โดยกรมควบคุมโรค สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สถาบันวัคซีนแห่งชาติ และสภากาชาดไทย ควบคู่ไปกับการเชิญชวนและอำนวยความสะดวกให้กลุ่มเป้าหมายเข้ารับการฉีดวัคซีน โดยกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงแรงงาน กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม และกรุงเทพมหานคร โดยมีกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงมหาดไทย และกรุงเทพมหานคร เป็นผู้บริการหลักในการฉีดวัคซีนให้กลุ่มเป้าหมาย
เราพร้อมค่ะ เราพร้อมมากเลยทุกสถานีของเรารพสตของเราทั้งโรงพยาบาลชุมชน แล้วก็เราจะมีไปถึงบริการในโรงเรียนด้วย ปัตตานีพร้อมอย่างที่สุดค่ะ
การฉีดวัคซีน เอช พี วี นับเป็นภารกิจเร่งด่วนที่ทุกหน่วยงานได้รวมพลังเพื่อปกป้องหญิงไทยจากโรคมะเร็งปากมดลูกอย่างทั่วถึงในอนาคต
มะเร็งปากมดลูกป้องกันได้ค่ะ ด้วยการฉีดวัคซีน เอช พี วี ในเด็กวัยเรียนจะลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งปากมดลูกได้ในอนาคต สำหรับผู้หญิงอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปี ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกได้ฟรีนะคะ ตามสิทธิ์การรักษาที่โรงพยาบาลใกล้บ้านค่ะ มะเร็งในสตรี มะเร็งปากมดลูก รู้เท่าทันป้องกันได้ ตรวจพบรักษาไวปลอดภัยจากมะเร็ง ถ้าเป็นแล้ว ตรวจพบเร็วจะรักษาหายได้ค่ะ ปลอดภัย สวย เลิศ เชิดสู้มะเร็งไปด้วยกันค่ะ